มาเรียนมันต้อง โอ้โหกดทันได้ไงเนี่ย
ของแบบนี้ต้องเรียนรู้ครับ
สกิลเนี่ย
ต้องเรียนรู้ครับจริงๆไอเดียในคอมไม่ใช่เรื่องยากครับ
<chuckles> ทันอะไรเราจะตายกันเป็นแถบอยู่เลย <chuckles>
<laughs> คีย์ให้ความรู้สึกเหมือนกูเป็นคนดังหน่อยมึงกูขอร้องละ <laughs> อย่าขัด feel
ก็ดังไง
ช็อต feel ยุบหายเลย
ก็ดังไง ก็ดังจริงๆอ่ะ
ดังในทางที่ดี
โดนไล่ตีอะร้องดังชิบหายเลย
อะไร
<laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ่า
ขอไปสามแล้ว
เฮ้ย
นี่พี่มีตัวนี้เปล่ามี
มีทุกตัวครับ
มีน้อง
ที่เช่าได้
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ตัวนึงอ่ะ
พอดีบัตรเช่าเหลือครับ
ของ
<chuckles> โคตรขิง
ชาย ไอ้ผู้ชายอ่ะ
เล่นตัวอื่นเนี่ยตอนนี้เล่นเบื่อละเอาหมอเลยเอ้า
ไม่ทันแล้วพี่
กูเคยกดอะไรทันบ้าง
ไปนั่งเป่าไปนั่งเป่าขลุ่ย
เคยตะ skill อะไรเอาแค่นี้ skill อะไรบ้างบอกมา
เป่าขลุ่ยไง เป่า
ตาย
เป่าคุยแล้ว
ขลุ่ยแล้วเพื่อน เราย้ายความเจ็บปวดของเพื่อนมาไว้ที่เรา
เออ อืมแต่ตัวนี้มันดีนะเพราะว่ามันตีได้สามรอบอ่ะ
เฮ้ยสาวเราจริงป่ะจ๊ะ ต้องลองพิสูจน์นะคี
<chuckles> อย่ามาอย่ามากดตอนวิ่งอยู่แล้วกันขลุ่ยอะ <chuckles>
อ๋อถ้ากดแล้วมันยืนนิ่งเลยเหรอ
ถ้ากดรับมันยืนนิ่งทั้งคู่เลยพี่
โอ้ยเฮียแม่ง ตึงวะ แล้วมันจะมีเป็นทำไมวะ
แต่ใช้ได้ไกล ก็เอาไว้ลด damage ไงก็คือพี่รับ damage ไปแทนใช่ป่ะระหว่างนั้นน่ะแล้วพี่ก็เคลียร์ damage ตรงนั้นทิ้งได้
โอเค get
มันจะมีครึ่งหลอดของพี่อยู่อะสีเขียวๆอะพี่มันจะทำให้เกรดลงได้
มันเคลียร์
โอเคเข้าใจ เข้าใจหรือเปล่าวะ เข้าใจแหละ
เอออยู่แถวผมนี่นา
ตัวอะไรตัวอะไรไปดูหน้ามันหน่อย
ไม่เห็น ไม่อยากดูไม่อยากเห็นอยากไปขายของเล่น
เฮ้ยคนขายของเล่นเฉย
อื ม
เฮ้ยนั่นใครอ่ะมาคุยแล้วมาคุยแล้ว อ้าวใช้ไม่ได้
คาเมเลียนพี่ <chuckles>
อ๋อไอ้กิ้งก่ากระโดดดึงดึงนั่นนะนะ
ใช่แล้ว
มัน ตัวมัน ตัวมันโหดร้ายเกินไปสำหรับกูกูเล่นไม่เป็น เมื่อกี้นานมายืนสองที่ทำไมวะนะ แอบดูคนดังเฉย ความคืบหน้าเครื่องสิ อืมขิงไปดิ
<chuckles>
อันนี้คือมันไล่ขี่อยู่เหรอวะ
ไม่ไล่แล้ว
อ้าว
เลิกไล่แล้วครับ
มันไปไหนอะ
ไม่รู้
เอาวะ เฮ้ยยังไง
เห็นเสร็จแล้วเอาให้เสร็จเลยดีกว่า
ถาม ถามหากิ้งก่ากิ้งก่าก็มา พยายาม กระโดดไปไหนแล้ววะน่ะ
มันอาจจะไปอยู่ตึกใจกลางตึกแล้วก็ได้พี่
ตึกลาฟ้าสกายแฮปเปอร์
เฮ้ย
ใส่ซาวจูไดให้ด้วยนะ
<chuckles> ขอมาเดี๋ยวจะจัดให้
ต้องเก่าต้องแก่แค่ไหนวะรู้จักจูไดเลยโอ้ย
รู้จักแต่ จอร์ดี้อะสิ
เดอดี
อืมนักคณิตศาสตร์
อ๋อ
โอลิมปิก
โอเคโอเค เป็นเด็กเรียนวะพวกเราเด็กเรียน
<chuckles>
เหมือนที่กูรู้จักดรไอน์สไตน์เลยแม่ง โคตรขยันเรียน เฮ้ยยังไม่นะ
กระโดดผิดด้าน
แล้วพี่
ไม่เป็นไรโดนตีบ้างก็ดีอย่าจุกแบกเลย
<chuckles>
อุ้ยเคี้ยแม่งไก่กูชิบหายวะ ช่วยยังไงดีวะเนี่ย อุ้ยช็อตวะ
กระโดดกระโดดกระโดดข้ามกระโดดผิดด้านเฉย
ไม่มีปัญหาเรามีเครื่องร่อนแมนอยู่ในตีดูร่อนสิ
ร่อนแมนเฉย
เออ
เฮ้ย
เราตั้งชื่อให้นายแล้วเหรอ
ระวังระวังเทเลอร์นะอย่าเทเลอร์บล็อกให้ด้วย
เอ อ
ก็กดไม่ติด
บล็อกให้ด้วย
โอเค โดนตีไปแล้วทีหนึ่งอะ
เรื่องวันเสาร์อะ
รับไปแล้วหนึ่งที
มามามา
พี่เล่นเฟนหนู
พี่ผมมีน้ำหอม
ที่ว่าพวกพี่เล่นเป็นกันเหรอ
พี่ <chuckles>
ถ้าน้องท้องอ้อมนะเนี่ย
ไม่ล้มหรอกเชื่อพี่ไหมนะ
โอเค โอ้โหมีไทยด้วยขอบคุณ thank you
ไปละ
อุ้ยพี่ไม่ต้องไปมันที่ก่อนมาฮิวน้องก่อน
นี่เครื่องนี้จะเสร็จแล้ว
พี่ต้อง
<laughs>
นี่เหรอ
ไอ้เน็กไอ้เน็กมันชอบปั่นเครื่อง <chuckles> มากกว่าสิ่งใดๆ
สายปั่นไง เรามาเพื่อปั่น
แม้จะเล่นตัวช่วยก็ส่วนใหญ่ก็ชอบปั่นมากกว่า
เพราะว่าเราจุกไม่เก่งช่วยไม่ได้ยังไงล่ะยังไงเราก็ต้องปั่น ปั่นท่านที่ครองโลกไม่ปั่นจะชนะเหรอ
โอ้โหตรงนี้ใครใช้ไม้วะ
ไม่รู้รู้แต่พี่ยังไม่ได้กดเลยแบบโคตรคนดีอะ
ยังไม่ได้ใช้ไม้สักอันเลย
เซฟไม้ตลอดเวลา อ่ะเดี๋ยวเป่านกหวีดให้อ่ะอ่ะ ใครวะ
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องส่งมามันส่งไม่ได้น้องก็ขยับไม่ได้ดิโอ้โห
โอ้อะไรวะ ตอนนี้รักษาคีย์อยู่
ฮะไม่ใช่ผมไม่ใช่ <chuckles> พี่ไปรักษาใคร
ใครวะ
เออพี่น้องน้องเข้าไม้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  thank you หลาย thank you หลายบล็อกให้หน่อยบล็อกให้หน่อย โอ้โหขอบคุณ thank you หลาย
พร้อมจุดครับ
จุดเลยพี่
จุดจุดจุด
หยุด
เออสวย วิ่งแล้วจังหวะเนี่ยวิ่งแบบเอ๋เลยเอ๋ตกใจ
น้องวิ่งน้องวิ่ง
เอ๋บอกมึงวิ่งได้ยังไงเฮ้ยอย่ามาเล่นเชิงตรงนี้ แล้วทำไมคนสุดท้ายแล้วเป็นกูมึงไล่คนอื่นตั้งนานนะฮะ
<laughs> โดดเด่นไงเราโดดเด่นไง
โอ้ย
อุ้มด้วยโอ้โหใจดีจัด
ปอย โอ้โหถามจริงเถอะเขาก็
แล้วว่าพี่โชคดี
กูถามจริง
ก็อยากไปช่วยอยู่นะแต่ว่าล้มมาแล้วหนึ่งที
วิ่ง คิว
ตาแดงตาแดงแหละใครมาก็เหมือนกัน
โทรศัพท์ไปคิว น้องไปแล้วไปไปเอา
<laughs>
ไม่เห็นหรอก ปะ
โอ้เฮ้ยมันเฝ้าว่ะ
เดี๋ยวมองไม่เห็น
เฮ้ยมันกระโดด มัน warp มัน warp มัน warp
พี่เป็นร้านผิด
ว่าไปประตูนู้นนะดิ
อืมใช่แต่มันไม่มีใครมาช่วยกูเลย
<chuckles> ก็มันตาแดงอยู่ <laughs>
เรื่องมันเศร้าวะ ทำไมวะทำไมเราต้องเสียสละทุกครั้งเลยวะเพื่อโลกใบนี้เหรอนี่เราเป็นฮีโร่เหรอสันติสุขของโลกแม่งออกมาตัวหน้ากูเลย
หายแดงยังอะ อืม เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
โอเคโอเค
<chuckles> กูออกไม่ได้พี่ผมขอโทษ <chuckles>
ไม่ต้องขอโทษหรอกถ้าตั้งใจอ่ะไอ้พวกชั่วร้าย
โอ้โหแล้วพี่ไม่วิ่งเองอ่ะ
<chuckles>
ฉันจะไม่ช่วยเธออีกแล้ว
พี่ต้อง